มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวคุกกี้รสดอกท้อกันนะคะ เป็นคุกกี้ตัวใหม่คุกกี้ epic ที่เพิ่งเข้ามาเป็นสาย support นะคะ skill นางจะเป็น heal เลือดแบบต่อเนื่อง นาน 10 วิ แล้วก็มีฟื้นฟูแบบหนักๆเลยให้เพื่อนคนหนึ่งที่แบบเลือดลดน้อยที่สุด แล้วก็จะมีเพิ่มลดความเสียหาย 30% เลยนะคะ ให้กับเพื่อน แล้วก็มีลด debuff 30 ด้วย แล้วก็ลดเวลาต่อเนื่องและความเสียหายสถานะว่างเปล่า อันนี้จะเป็นในด่านเนาะ แล้วอันนี้มันจะเป็นของ Mystic ด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมสำหรับเป้าหมายสถานะว่างเปล่าก็คือจะเพิ่มพลังโจมตี 35 ให้เพื่อน แล้วก็จะเพิ่มการลดความเสียหายเพิ่มอีก 25 นั่นเท่ากับว่าจะลด 55% เลยนะคะ ตรงนี้ถ้ารวมกัน แล้วก็จะมีลูกท้อดิบที่เป็น damage ด้วย คือชีทำ damage ได้แล้วก็ heal ได้ ตามนี้ค่ะแค่นี้สั้นๆ นี่นะคะก็ <laughs> ลอยๆนะ คือ ไม่เดินคือลอยเลยนะคะ คือลอยเลยจริงๆนะ เพราะถ้าเดินอะหัวชีต้องแบบดุกดิกดุกดิกนะนี่คือชีลอยเลยนะ คือนางโจมตีนะ นางไม่ได้ heal นะคะ skill ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นต้นดอกท้อเลย ความสวยมาก แล้วก็จะ heal ต่อเนื่องนะคะ ตามนี้ นี่ แล้วก็จะมีนี่เห็นไหมจะมีลูกท้อที่เป็นแบบสีเขียว เป็นลูกท้อดิบ แล้วก็ลูกท้อสุก heal เพื่อน ลูกท้อดิบโจมตีศัตรู แบบนี้เลยนะคะ ก็สวยนะ skill ฉันชอบตัวนี้มากเลย อยากให้มันเล่นได้จังเลยเดี๋ยวฉันลองเอาชีมาเล่นทีม Arena ทีมนี้ดูนะคะ ก็จะมี เป็นฟินองเซียปาดาร์กแล้วก็มีตัวนาง แล้วก็มีลิลลี่มิสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นๆกันก่อน ไม่แน่ใจว่าจะยืนไหวด้วยหรือเปล่านะ อันนี้เป็นป่าดาร์กแบบว่า2วินะ คือชีเริ่มก่อนนะอะปึ้ง ไหวปะ skill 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 ได้ไหมเนี่ย ลูกท้อมา อุ้ย ลิลลี่มันโดน Stardust ไง คือ โอเคไหม ยังอยู่ใช่ไหม แต่ว่าลิลลี่ไปแล้ว คือฝั่งโน้นเขายัง อยู่ครบเลยนะคะ ก็ จราก็ต้องหาทีมที่ไม่มี Stardust อย่างนั้นหรอ อย่างเช่นทีมนี้ แต่ฉันถามหน่อยถ้าหาทีมที่ไม่มี Stardust อะ นั่นหมายความว่าเราทำไมไม่ไปเล่น Stardust เพราะว่า Stardust มันจะติด meta กว่าถูกไหมล่ะ แต่เดี๋ยวลองดูนะคะว่ารอบนี้จะยืนไหวไหม โอ้ my god หรือควรจะใช้รถล้วนเนี่ย เมื่อกี้เกือบตาย ไหวปะ ไหวปะ โอ้โห คือ ฉันจะให้โอกาสชีอีกสักรอบหนึ่ง ฉันว่านะคะ มัน
คงต้องทิ้งขนมลูกท้ออันนี้
มอมมากเลยคือฉันรู้สึกไม่มั่นใจเลยว่าฉันจะชนะนะคะ เดี๋ยวฉันลองดู มันแบบ <laughs> มัน ไม่รู้อะ ขออนุญาตสบประมาท อะโฮลี่เปิงป่าดาเปิง skill แหลกเวอร์นะคะ แล้วตอนนี้ลูกทอเป็น รถล้วนแล้วนะ ยังไงยังไงยังไง ไหวไหมไหวไหม เปิงเปิงเปิง เปิง เปิง เฮ้ยยืนได้ปะเนี่ย เปิง เปิงเปิง อืม เทพอัศนีไหม แล้วก็เดี๋ยวฉันเอาเป็นอันนี้แหละนาฬิกาแหละ เพราะว่ามันจะได้ skill รัวๆหน่อย อ่ะลองดูนะคะ ไปเรื่อยไปเปื่อยมากตอนนี้คือจะชนะกี่โมง แล้วเนี่ยเจอ Stardust แบบเนี้ยคือ จะไหวหรอ เพราะว่าเจอกี่ทีก็แพ้ทุกทีเลยตอนเนี้ย โอ้ยังไงอะ คือเนี่ยเห็นปะ มันถึง เป็นคลิปที่ฉันนี่ไง เล่นป่า dark ทีม Stardust ไง แล้วตอนนี้ฉันยังเอากันบ้านอยู่เลยไง เออ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่า Stardust มันติด meta กว่าชีดดอกท้ออ่ะ คือเราจะสามารถเอาชนะทีมของตัวเองได้ยังไงก่อน เออ คือถ้าเรายังตีบ้านตัวเองไม่ได้เลยคือ เราจะไปชนะคนอื่นยังไง หรือฉันอาจจะต้องเปลี่ยนตัวละครเอาเป็นโกชีสแล้วก็ให้โกชีสแบบยิงยิงยิงอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วก็ cool time ให้กับชีคนนี้ชีจะได้แบบเสก buff รัวๆอะไรอย่างงี้ป่ะ ฉันไม่สู้กับคนอื่นแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันถ้วยลดมากกว่านี้ละ เอาตัวเองให้ชนะก่อน เอาชนะตัวเองให้ได้ก่อน เออ ชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ โกชีสขีดแล้วหนึ่ง Oh my god Oh my god ยังไงเนี่ย Oh my god บึม ลิลลี่ตอนช่วง1 นาทีอะคือทุกอย่างจบเฮ จบเฮเลยลิลลี่1 นาทีหรือเราต้องลองอะไรใหม่ๆลิลลี่ cool time ล้วน อะไรใหม่ๆแล้วก็ ลดล้วนให้กับดอกท้อตอนนี้ก็จะเป็นปาดักเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ลิลลี่ cool time อ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เราต้องเก็บฝั่งโน้นให้ได้อ่ะ ใช้ขนนกแล้วเหรอ ช่วง1 นาทีแล้วจ้าเตรียมเขต เตรียมเขต นี่แหละแบบนี้แหละ เห็นไหมล่ะ คือฉันรู้สึกว่าการเอาตัวดอกท้อมาเล่นอะคือมันฝืนเกินอะ เพราะว่าจากที่อ่าน skill อะคือชีเป็นตัวลงด่านไง คือชีเป็นตัวที่เอาไว้ลงด่านแบบบีสล่าสุดอะด่าน4อะ คือการที่เราเอามาเล่นอันเนี้ยคือมันฝืนเกินในความคิดฉันสิ่งที่นางทำได้ดีที่สุดคือการมาลงด่านบีสแค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็เอาไปแบบว่าเอาไปลงด่านปกติก็ได้ค่ะฉันรู้สึกว่าการที่เราเอาดอกท้อมาเล่นในแบบว่าแรงสูงๆอะคือมันไม่มีทางได้เลยค่ะฉันพูดเลยนะว่าดอกท้ออะถ้าเล่นในช่วงแบบ อันดับ 3,000 4,000 อะไรเงี้ยคือได้แน่นอนฉันว่าเล่นได้แต่ว่า ถ้าเป็นดอกท้อในอันดับ300 200ตุบแน่นอน 100% ไม่มีทาง ซึ่งเนี่ยชีทำได้ดี กับการลงด่าน แค่นี้แหละค่ะ ความสามารถชีนะคะ ก็ มันพูดตามตรงนะ ถ้ามันเก่งแค่ลงด่านอะ ตัวอื่นก็คือแบบ ลงได้ ไม่ต้องเป็นตัวชีหรอก ยิ่งถ้ามี Mystic อะคือไม่ต้องมีชีเลยนะเพราะว่า Mystic มันเป็นตัว heal อะ คือการที่เราสุ่มชีมาคือมันแบบ ดูเป็นแบบของเล่นตลกตลกของคนที่แบบว่า มี Mystic อะมันอาจจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ไม่มี Mystic แต่ถ้าเรามี Mystic แล้วอะคือไม่จำเป็นต้องมีชีก็ได้คือมันตลกเวอร์คือแบบ Mystic แบบอุบขำเลยเห็นแบบชีดอกท้อคือหนูจะมา heal แข่งพี่คือหนูจะมากัน debuff ด่านแข่งพี่เหรอคะพี่เป็นถึงระดับ Beast พี่ heal ฉ่ำกว่าหนูค่ะแต่สำหรับคนที่ไม่มีMystic ก็นั่นแหละ สุ่มมาใช้ก็น่าจะได้อยู่ค่ะและนี่ก็คือการรีวิวคุกกี้รสดอกท้อนะคะ ได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่าอ่อม ก็เอาไว้ลงด่านได้ แล้วก็สวยด้วยนะ แอบเสียดายดีไซน์มากเลย เพราะว่ามันเป็นแบบดีไซน์ที่สวยมากๆ ฉันชอบมากๆ แต่เอาไปลงได้แค่ด่านนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกทำใจสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปละค่ะ บาย